อืมเบิ่งต้นโลด
ต้นใหญ่เด้
ต้นบางใหญ่หอมป้อมพี่น้อง
ปาดที่ตัว
เบิ่ง
โม่บักนัด
เบิ่งเด้อใหญ่คัก
ปาด
หอมป้อมมาจากบ้านเฮามาลดต้นใหญ่ พุ่นน่ะห่อเลย
ไปยังเดียว ไปยังเดียวบ่มีเส้น
บ่เห็น บ่เห็นฮอดในบ่เห็นฮอดตำบักหุ่งติ
อืม
เห็นแต่ผัก
ตำบักหุงใส่บักกอก
อืม
ตำบักหุงใส่น้ำมะขามเปียกบ่
น้ำมะขาม
ใส่กระเทียมก่อนพี่น้องพริกแห้ง
พริก ตำ
นัวก่อน มื้อนี้เมนูตำบักหุงคือเก่า ใส่บักกอกพี่น้อง
มีดก็บ่เข้า
ตำบักหุงใส่บักกอกมื้อนี้
มะกอก มะเขือเทศ มะเขือเขือ
เกลือเคี่ยบาดนี้ครับ
โอ้มีดก็บ่คมเนาะ มะเขือเขือ ใส่หลายก็แซ่บหลาย
รสชาติเปรี้ยวๆครับมื้อนี้ กอกทั้งมะเขือเขือทั้งมะนาว
มะนาวบีบเอาน้ำ
ขามเปียกครับอันนี้น้ำขามเปียกลงไป
เอาก่อน
รสชาติเปรี้ยวๆ
มันจะเปรี้ยว
ตามด้วยผงนัวครับ ชูรสผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ตามด้วยน้ำปลาแดกปรุงรส น้ำสะอาดน้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อย
ชูรส
สิเค็มใส่หลาย ยั่ว
นัวก่อนครับนัวเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อน โอ้ย
โอ้ ตาแซ่บบ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย
อืมบ่เผ็ดปานใดครับเป็นจืดๆมันจืดเกินมันบ่เผ็ด
คาดว่าสิบ่พอปลาร้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายครับมาพบผมอีกแล้วครับช่อง Pol Silver Channel ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินหยังมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้มากิน
พี่น้องมากินหยัง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่งเด้อ รอบบ่าย ผักกะมีต้นหอม
รอบบ่ายเพิ่นมารอบบ่าย
แล้วก็ผักสลัด แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นไอ้
กงตุ่งบ่
หอมป้อมหอมป้อม
โอ้หอมป้อม
อืมเบิ่งต้นโลด
ต้นใหญ่เด้
ต้นบางใหญ่หอมป้อมพี่น้อง
ปาดที่ตัว
เบิ่ง
โม่บักนัด
เบิ่งเด้อใหญ่คัก
ปาด
หอมป้อมมาจากบ้านเฮามาลดต้นใหญ่ พุ่นน่ะ เอา
ครับแคบ
แซ่บๆเลย
แคบ
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้า
กับแคบหมูน้ำกรอบๆครับพี่น้อง
แคบหมูเอ้ยผักหลายมื้อนี้
กรอบ อืม
อีสานเขียวมาเป็นสวน
อ่าเออ
<laughs> มาเป็นสวนเลยมื้อนี้ผักหลาย เอา
อ่ะลุยครับลุย
ลุยเลย รอบบ่ายพี่น้อง
พวกหลายกินมาบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยมากินซอยกันเด้อ้มันสิหมด
โอ ยหลายคัก พุ่นน่ะห่อเลย
ไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียวบ่มีเส้น
บ่เห็น บ่เห็นฮอดในบ่เห็นฮอดตำบักหุ่งติ
อืม
เห็นแต่ผัก
หุงใส่บักกอก
อืม ตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้องส้มส้ม แกงง่วงรอบบ่าย อืม
มุมกอมุมเดิมเลยจ้ะ
มุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง อืม อืม ผักสลัดก็มาเป็นต้น
โอ้ผักงาม ผักงาม
ผักปลอดสารพิษมาจากบ้านเฮาพุ่นเด้อนี่ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้กินสองคนมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้กินสองคนเด้อพี่
หลังจาก
อืม
หลังปีใหม่มาเนี่ย เพิ่งจะได้กินส้มตำนะพี่น้องเอ้ย
อืม อืมจะอ่อน เบิ่ง เต็มหน้าเลย ผักหอมป้อม
คลิปคลิปแรกของปีเนาะครับส้มตำ
อืมง่ายคัก หอมป้อมไหมป๊าด ลาวสลดผัก บ่เห็นฮอดต้นมะฮุ่งบาดนี่ เห็นแต่ต้นผัก อืม
โอ้ผักงามครับพี่น้อง
อืม อืม
สดๆจากสวน
อืม มาเป็นสวนเลยมื้อนี้ผัก หลายคัก
ส่วนท่านร่องบ่
อืม
ส่วนท่านร่องเมืองท่านหอ
มาจาก มาจากอุดร มาเป็นสวนเลยพี่น้อง อืม พอดีบ่เฮ็ดเผ็ด เผ็ดหลาย เผ็ดหลายกินยาก อืม
ผักสดๆเหล่าใส่เหล่าใส่เลย
อืม ผักปลอดสารพิษ สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเด้อย้อนหลัง
คลิปแรกกันมาหลังปีใหม่
หลังปีใหม่มาเพิ่งสิได้ลงคลิปส้มตำพี่น้อง สดเลย ห่อก่อนเด้อ ทำไงหลายกินยาก อืม
อืมผักผักสดสดโอ้หนอกพี่ส้มตำรอบบ่าย
พ่อใหญ่กินผักกินแต่ใบ
อืม
ว่าแม่นบงแท้บัดนี้ ก้านบ่กินกินแต่ใบ
อืม ลำอ้วนก็ยังก่อนเด้อ สลัดบ่
อืม กินสองคนบ่ตำหลายพี่น้อง ต้องตำน้อยๆมันจังแซ่บ มะกอก อืม ส้ม เมื่อใดกินหลายคนตำเป็นถาดเด้
อืม
วันนี้กินสองคน บ่ตำหลาย
นี่สองคนพี่น้อง
อืม
อืมแต่บักกอกแซ่บอีหลีพี่น้อง อืมนี่มัน สมคณะ
บัว
โอ้ ห้ามพักกวางตุ้งมันยังไง
อืม
ห้ามพักกวางตุ้ง
อืม
งามนักเด้อ
หอมป้อม
ผมป้อมเด้อ โอ้ต้นใหญ่นี่
หอมป้อมพร้อมพันไง อืม กินมะกอกแก้ง่วง อืม ลงคอซะละ
จับขาสั่นอยู่ดิ
<laughs>
กอกคาคอสิว่าติ
จับขา จับขาชี้ฟ้าเลยวะ
อืม ขอค่าข้อพี่น้อง
อืม อืม ผักสลัดบ้านเฮามันสิออกหวานๆมันบ่ขมเนาะ
อืม ออกหวาน
ผักสลัด
ปลอดสารพิษ
กินเป็นต้นเลย อืม อืม ต้นเดียวก็บ่หมดง่ายบ่ยาก
อืม อันนี้ตรงจุก งามครับ
เอาหากมันไว้เฮ็ดน้ำจิ้ม ใหญ่หลาย โอ้ยมื้อนี้หมดถาด ตำบ่หลายหมดถาดเลย ตำน้อยๆมันจั่งแซ่บตำหลายมันบ่แซ่บ อืม อืม ผักบัวก็ต้นใหญ่ๆ
อืม พอละ
อืม ครับ โอ้ย ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เดะล่ะ หมดถาด
เนี่ยอยากเป็นว่าหัวเปียกกับเศร้าแล้วพี่น้อง
อืม
ยี่มาได้ครับพ่อพี่น้องบาดที่เนี่ย
หมดถาด กินสองคนก็หมด
เนิร์ดพอดีครับ แกง่วงช่วงบ่าย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ
จ้า
บอกบอกพี่น้องเนี่ย
ถ้ามักคลิปนี้ก็ กดไลค์แหน่เด้อพี่น้องถูกใจก็กดติดตามช่อง Pol Silver Channel
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพ่อพี่น้อง
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อ
ครับ
ไปก่อนพี่น้องสุขุสุคน
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
จ้าดีค่ะ
สวัสดีครับ